ตำแต่กล้วยอย่างเดียวเลยบอตรงนี้
อยากจะฉีกตอนไม่มีเพราะว่าไม่เคยตำปลาร้าดิบ
อ๋อคือจะเป็นปลาร้าต้มอย่างเดียว
เดี๋ยวขึ้นไปตำกล้วย
ถ้าคนไหนไม่เคยกินผมจะให้ชิมเอา ผมจะถามลูกค้าว่าแต่เผ็ดหรือไม่เผ็ด
อ๋อ คือตำกล้วยเนี่ยเราต้องมีเขียงเนาะเป็นเขียงต้องไว้หั่นของลง
ผมเริ่มตำมากับปี 39เป็นแตงเป็นถั่วเป็นมะละกอก็ไม่เคยตำ
อ๋อ อันนี้ครกเท่าไหร่ครับนี่
ครกละ40ครับ
ลบละ40 บาทเนาะ
ผมตำมาตั้งแต่สมัยครกละ10
เป็น
บาท
มาดูตำพวกนั้นเป็นครก
ครกหินครับ
ครกหินเนาะเป็นแบบ หนาๆเลยเนาะ
ครับผม
แล้วทายพี่ๆจะเอล่าจะตำ <laughs> มันยังแสบนัวแล้ว
โอ้ใส่น้ำตาล
น้ำตาลผมต้องใช้น้ำตาลทราย
เป็นน้ำตาลทรายออกแดงๆเนาะ
ครับมันจะไม่แฉะเวลาผมตำ
โอ้ยใส่มะขามน้ำ
มะขามกระใส่ครับมะขามมะเขือมะขามโทษนะครับ
เรียกมักย่อมมักย่อมน้ำบ่
ถ้ามีมะย่อมกับใส่มะย่อมนะครับโทษนะครับผมตำแห้งมันจะกระเด็น
อ้าวแบบเป็นอย่างเอาไปจัดไป โอ้นี่ต้องแรงๆเลยครับเพราะว่าทุกอย่าง เป็นผักทั้งหมดเลย ผักผลไม้นะตำผักผลไม้กัน ใครมามุกดาหารมาเดินตลาดอินโดจีนนะอย่าลืมนะมาหาคุณลุงได้อยู่ตรงข้างๆ
ผมตามมานานแล้วถามยายก็ได้
ตู้ ATM ตามมาโดนแล้วเนาะ
21 ปีนี่แหละตั้งแต่ปี39ถ้าเป็นแตงเป็นถั่วเป็นมะละกอไม่เคยตำ ขาดอะไรขาดได้ขาดกล้วยก็ไม่ออกขายเลย
อ๋อ
มีแต่ตำกล้วยอย่างเดียวผมก็ออกขาย
โอเคนี่ตำกล้วยนะอย่างเดียวเลยเนาะโอ้ตำมะม่วงตำอยู่บ่
ครับ มะม่วงก็ตำมะขามก็ตำถ้าขาดกล้วยคือไม่ออกขาย
อ๋อแล้วไอ้ตำมะละกอบ่ตำ
ไม่เคย
โอ้โห
เป็นแตงเป็นถั่ว
ตำมาหลายปีนะสุดยอดส้มตำ กล้วยนะอินโดจีนนะครับ
อาชีพตำ
อยู่
เขาจะลงเฟซให้ผมอาชีพตำ
อ๋ออาชีพตำนะคนไหนตามคุณลุงได้คือ
อาชีพตำมุกดาหาร
อาชีพตำมุกดาหารนะคนไหนอยากตาม Facebook ของเฮียนะ
จะตำกล้วยมันจะตำตามใจลูกค้าไม่ได้
อ๋อคือต้องสูตรของเราเลย
ครับ
พริกกี่เม็ดอะไรเห็นนี่คือสูตรของเราเลย
ไม่ครับผมจะถามลูกค้าว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดจะมาเร่งผมไม่ได้
อ๋อ
เปรี้ยวนัวหวานคงที่
อ๋อ
แล้วตำกล้วยมันมานาน
อ๋อตรงนี้ก็ตำกล้วยคือกัน
อยากจะฉีกตอนก็ไม่มีเพราะว่าผมไม่เคยตำปลาร้า
วันนี้โชคดีฮะเราโชคดีมา มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าอยากเห็นตำกล้วยมานะครับนี่ตำกล้วยอย่างเดียวไม่ได้ตำไม่ได้ตำส้มตำด้วยนี่มาดูเอาดูปลาร้านี่ปลาร้าต้มเองบอนี่
ปลาร้าต้มปลาร้าสุกครับ
มันมีปูน้อยด้วยเป็น
ปูเอาใส่ปูด้วยครับ
ปูอ๋อเป็น
ปูสดๆนี่แหละผมตำ
อ๋อ
ต้มปลาร้าเดือดๆผมก็เอานี่
เวลากินมันจะก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บเนาะ คือความหอมของปูเนาะ
ชิมไหมผมไม่ชิมเนี่ย
มันเป็นอย่างครับอันนี้ไอ้ที่เป็นเม็ดดำๆคือเม็ดมะขามเนาะอ๋อพอเป็นเม็ดมะขามแตง
เม็ดมะขามครับ เม็ดมะขามเปียก
อุ้ย น่าแซ่บจริงๆ
ไปจ้ะ
ชิมไหมพี่ ผมบอกชิมผมให้ชิมเอาครับแต่ผมเคยกินนะผม
บอซิมแต่หนูเสือแซ่บ
แล้ว
เคยได้ยิน
นี่นะมีพริกแห้งมีหอม อาศัยเป็นคน
ไอหอมพริกแห้งเนี่ยตำมะม่วงฮะ
อ๋อนั่นเป็นใส่นั่นเป็นตำมะม่วงเนาะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อผมจะฟุกมากนะมาเจอร้านตำ กล้วยอย่างเดียวนะผมไม่เคยเจอนะในครั้งแรกเลย
กล้วยก็เป็นกล้วยตานีไม่ใช่กล้วยน้ำว้า
อ๋อเป็นกล้วยตานีผมเห็นบางเจ้าให้กล้วยลูกน้อยๆมันบักแซ่บหรอกเนาะมันต้องแบบขนาดนี้พอดีบ่
ไม่ฮะถึงจะน้อยก็ขอให้เป็นกล้วยตานีคือโอเค
อ๋อต้องเป็นกล้วยตานี โอ้ดูสี
ใคร
โอ้โหแบบ
เขา
สีสัน
แม่อยู่แม่ซื้อ
เพราะว่าผมจะหั่นตะไคร้ให้โรยหน้า
อ๋อมีตะไคร้นำโอ้ครับมีใส่ตะไคร้ด้วย
ตะไคร้โรยหน้าตำกล้วยตำมะขามตำกระท้อนนี่ต้องใช้ตะไคร้โรยหน้า
ยายได้อะไร
มันจะทำให้ท้องเราไม่เสียไง
ตำกล้วยแซ่บเวอร์
ผักแก้วก็มีใบชะพูก็ ผักขะแยงเคยกินผักขะแยงไหม
ของมากเลยจ้ะ หนูเลยพกใส่กระเป๋าเลยค่ะกันแย่ง
อ๋อผักกระแยง
รู้จักผักขะแยงไหม
รู้ ผักกระแยงกับผักกระโดน <laughs> หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงนะอันเดียวกันไหมใช่ไหมอันนั้นใช่ไหมอ๋อ
40ครับ
40โอ้โห นี่เป็นตำมังสวิรัติเลยนะ
ใบชะพู
อ๋อมีแอมเป็นใบชะพูกับใบ
ครับ
อะไรนะ กระโดนไม่ใช่ผักกระแยงอ๋อ
เนี่ย ได้แล้วครับ
โอ้โหให้ไป4ช้อนแสดงว่าทานได้ถึง4คน <laughs> ขออนุญาตเบิ่งน้ำหน่อยนะครับโอ้โห สีสันสุดยอดนะต้องชิมโชว์หน่อยนึงได้ปะครับ อันนี้เฮียกับซอเข้ามาเที่ยวกันนะเขาก็จะแบบ ซิมนะครับ เป็นยังไงเอ่ย โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณซอเลยโอ้สุดยอด
มันยากแต่ตำมันอยากจะไอ
<laughs>
มันทำยากแต่ ไม่อยากให้ลูกค้าไอนี่
อ๋อ
ไม่อยากให้ลูกค้าไม่ไอนี่แหละมันทำยาก
จ้ะ โอ้โห อันนี้เป็นขาประจำแล้วเหรอครับยืนข้างๆเนี่ย กินทุกมื้อบ่
เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่นานๆมากินทีนึง
อันนี้มะขามสองหน่วย
มะขามแล้วก็ใส่มะขามเปียกอีกใส่มะนาวด้วย
โอ้มีใส่มะขามเปียกอีก ผมว่าแซ่บนี่อยู่ตรงไอ้นี่น้ำเนาะแล้วก็เครื่องปรุง
บางคนว่า
เนาะ
น้ำปลาแดกเจ้าแซ่บ ตำหยังกะแซ่บ ทุกคนที่ในมุกดาหารต้องซื้อปลาร้าที่ตลาด เทศบาล2หมด
อ๋อตลาดเทศบาลอะไรนะ
ตลาดเทศบาล
2เนาะ คือมันเป็นตลาดใหญ่สุดเลยบ่
2ครับ
ตอนเช้า
แต่ผมเอามาผมมาต้มให้มันสุกไม่ได้ปรุงอะไรเลย
อ๋อ
เพราะว่าเขาปรุงให้มาแล้ว
แต่ต้องเป็นเจ้าเดิมเนาะ เป็นเจ้าเดิมแล้วต้องต้มฮะสมัยนี้ปลาร้าบ้านเรามันต้องต้มฮะถ้างั้นท้องเสียนะก็ เนี่ยเป็นสูตร เบาหวานซะ
อ่ะส่งหาจ้ะ บอกเอาว่าเจ้าก็บอกเขาที่แรกบอกเขาตัดน้ำตาลก็โพเลยก็
เพิ่มเป็นเปรี้ยวเพิ่มนะ
เปลี่ยนเป็นเปรี้ยว
ก็คือถ้ามันหวานเกินไปก็ใส่เปรี้ยวเพิ่มก็ใส่
แต่ผมไม่เน้นหนักชูรส
มะขามมันเป็นมะขามเปียกหรือมะขามหามเนี่ย
มะขามสุกมะขามหวาน
อ๋อมะขามหามโอ้ยทำไมเนี่ย คือช่องของผมเนี่ยคนอยู่ต่างประเทศเบิ่งต้องใส่น้ำลายไหลติ๊ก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 เลยได้คนไหนดูตอนตี 2ตี 3ตอนนี้เลย อย่าหาอะไร บ่ได้
ช่องได้ครับช่องได้
ช่องท่านชัยดอนเน็ตครับ เฮ็ดตำเกี่ยวกับส้มตำ ตำบะคุงตำปูม่าตำหยังหลายอย่าง
ผมบ่เป็น ผมเป็น
นี่แหละนี่สูตรเด็ดเลยนี่มันคือนี่แหละคือนี่แหละ
ถนัดคือกล้วย
ถนัดคือตำกล้วยเนาะโอ้ยเนี่ยอุตส่าห์ผมอยากดูความแรงของคุณลุงตำโอ้โหสุดยอด
มันต้องใช้ความเร็ว
ใช่บางทีลูกค้าเยอะต้องใส่แว่นตานะไม่ใช่อะไรเดี๋ยวน้ำกระเด็นใส่ตา <laughs> โอ้บรรยากาศสุดยอดนะ
ส่วนมากอะ ถ้าอากาศอย่างนี้ไม่มีโอกาสที่จะเที่ยง
วันหนึ่ง300ครกถึงไหมถามจริงๆ
ทำยังไงก็ไม่ถึง100ครกแค่70-80ครกก็จะตายหาแล้วมัน
เหนื่อยเนาะ
ขาบวมครับแขนไม่มีปัญหา
อ๋อขาบวม70ครกก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดได้สักวันละ100ครกโอเคอะ
ไม่ถึงทำยังไงก็ไม่ถึงหมดเลย
ไม่ถึงหมดแรงก่อน
ได้แค่60ครกสูง
คือตำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ส่วนมากคนก็จะกินตั้งแต่10 โมง
10 โมงเนาะอ๋อ
ของวันนี้เขาจะไม่กินแบบ
คือคุณลุงกันทำคนเดียวด้วยไงก็เลยเหนื่อยก็ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะ ผมอยู่
ขอให้
นี่ประตูสู่อินโดจีนนะคนไหนมาถึงนี่นะมาหาคุณลุงได้มาซิมนะแล้วก็มานั่งชมวิวที่สวย
ผมไม่ได้จอดนานนี่
อ๋อไม่ได้จอดนานตรงนี้นานด้วยอ้าวงานเข้า
ถ้าตามเสร็จแล้วผมก็ผ่านเลย
อ๋อแล้วจะหาอยู่ไหนเจอก็ต้องเดินหาเอา
ลูกค้าต้องเรียกโทรถามว่าอยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นในเฟซให้เนาะเดี๋ยวขึ้นเฟซให้
ถ้าช่วงระยะเที่ยงพอผมสมมติว่าผมอยู่เซเว่นตลาดราตรีก็ต้องถามด้วย
อ๋อ
ว่าจะได้ครบที่เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าสั่งตำกล้วยจะมาเอาไม่ได้
อ๋อ
ผมไม่รัดคิวให้
มีต้องมีคิวด้วยนะอ๋อเพราะว่าช่วงเที่ยงเนี่ยคนจะกินเยอะ นะ คนพื้นที่
รอได้ก็รอครบที่5ครบที่6รอได้ก็รอไม่ได้ก็ผ่าน
ก็ผ่านไปก่อนเนาะ โอ้โหนี่
แต่ตำกล้วยมันทำเวลาไม่ได้
โอ้โห
ตำกล้วยครกนึงนี่ถ้าเป็นส้มตำมันจะได้3ครกเวลาของมัน ตำไม่แหลกตำไม่ละเอียดมันก็ไม่
ซิมโซได้ป่ะเนาะคนงามเนี่ย อ้าว ถือไปให้เขาด้วย ตะไคร้จะเสร็จแล้ว
แต่คน
โอ้โห สุดยอดครบ สูตร แล้วก็จะมีใบชะพูกับใบ ผักอีออมไม่ใช่ผักอีออม <laughs> ผมก็จะเรียกว่าผักอะไรได้เลย
แต่ก็แยง
ผักกระแยงผักกระแยง อ้าวเดี๋ยวคนไหนติดตามในเฟซของคุณลุงนะครับ จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาแล้วน่าจะลงทุกวัน พอดีน้อง
40ครับ
เขามาซื้อเขาบอกซื้อให้คนอื่นนะเขาเอาอายเนาะเอาโอเคเนาะคุณลุงเดี๋ยวผมถามนะนึงตรงนี้คนไทยกับคนลาวเนี่ยยังเดินทางไปมาหาสู่กันยังได้อยู่บ่ทางเรือเนี่ย
ได้ครับ
หมายถึงต้องมีพาสปอร์ตหรือต้องมี
มี
อ๋อมันตรงนี้ก็เป็
ต่อพาสปอร์ต
นตมคือกันบ่
เป็นตมครับต่อพาสปอร์ตนี่เลยก็ได้
อ๋อแล้ว
เราจะไปทางรถก็บขส
บขสแล้วทางนี้มันเป็นเมืองอะไรสุวรรณเขต
สวรรณเขต
แล้วมันมีอะไรเที่ยวบ้างฮูบ่
ผมก็ไม่
ก็บ่เคยอยากไปวะ
ผมไปหนหนึ่ง นั่งสามล้อใกล้นิดเดียวคนละ80 บาท
โอ้แพงเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ60 70
เออก็เลยบ่ไปอ๋อคืออย่างนี้นี่เองเนาะโอเคนั้นยังไงขอบคุณคุณลุงหลายเด้อนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงคนไหนเพื่อนๆนะอยากเห็นคุณลุงเป็นรูปภาพนะก็ดูใน
เสร็จเลย
Facebook แล้วกันเนาะครับสวัสดีครับ ตลาดอินโดจีนครับแซ่บอร่อยนะครับ